สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่สายตัด นะครับมาหาปู่ตั้งแต่ตองวดแล้วนะครับสูตรทำเงินลงให้แล้ว นะครับมื้อนี้พามารับชมครับ ชุดบนล่างนะครับผม งวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับเสียงลมในเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อ่า บ้านเฮานะครับอากาศเย็นนะครับก็จะร่มแรงแน่ นะครับผม ชุดบนนะครับปูให้สองหนึ่งมาล่าง อ่า นะครับสองหนึ่งมาล่างนะครับสูตรทำเงินปูลงให้แล้วนะครับหกสามตรงๆท่านผู้ชมปูลงให้ตองวดแล้ว นะครับเอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับไปรับชมรับฟังน้ำกันนะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับผมหาเฮาชอบหามักเข้ากับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักกับบ่เป็นอย่างท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆนะครับผม มาหอดมาถึงแล้วเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออเจริญพรจ้ะ
ครับ เดินทางมาหาปู นะครับอีกรอบท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาอันนี้ชุดบนชุดล่างของปูนะครับ ให้บนมาล่าง
อืม
นะครับแต่ว่า สองหนึ่งนี่ปูตัด นะครับชุดบนเด่นหนึ่งกับสอง นะครับปูจับคู่ให้หนึ่งสองสองหนึ่ง นะครับสองหนึ่งมาล่างให้บนมาล่าง นะครับถือว่าไม่เข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ อ่า เอานะครับ มารับชมครับงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดน้ำกัน
อืม
นะครับ
เป็นจังใด
จะเป็นจังใดจะบนเป็นบนจะล่างเป็นล่างบ่ปัว
จะเดินต่อบ่จะเดินให้จะลุด
อ่า
<laughs>
หรือจะมา
ปีใหม่ยังก็เกิดขึ้นได้
ครับ
สองมคเนาะ หกแปด
ลมในได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
เด่น เจ็ด กับแปดอ่า อ่าจับคู่
ครับอันนี้เด่นเด่นบนหรือล่างปู
อันนี้เด่นบน
เด่นบน ครับ
จับคู่ อืมเขียนผิดอ่ะ เอาใหม่ก็ได้ตัว
ครับปู
<laughs> เขียนฝ้าวลาย
เห็นฟาวลายบ่ปู
<laughs> สอง มค เด่น เจ็ดกับแปด แปดเก้า
ครับ
แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง
ครับ
เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง
เด่นเจ็ดกับแปดคือบ่มีเจ็ดปู
โอมี
บ่เป็นแปดกับเก้าบ่ปู
เหลือตัวเดียวเนี่ย
ครับ อืม
เน้นเก้าบ่มาตัด
ครับ
สูตรบนตัดเก้าออก
ครับ
ตัด ตัดอย่างเดียว
เก้าจะบ่มาบ่ปู
เก้ามันบ่มาได้ตามสูตร
ครับผม อืม
ตามสูตรบ่มาเลย
เด่นเจ็ดกับแปด
อืม
แต่ว่าบ่แม่นเก้า
อืม
อืม
ตัดเลขทีนี้ ตัดเลข เอาตัดก่อนเด้อ
ครับ
ตัดตามสูตร ตัดเก้าออก
แปดเก้าก็ตัดออก
อืม
ลักเก้าในเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสอง
อืม
ครับ
เหลือ ถ้าตัดมันจะเหลือตัวเดียวเลยเนาะบ่ตัดอะเนาะ
ครับ
วงไปสองตัว
ครับแปดหนึ่งกับแปดสอง
อืม
ตัวร่องแปดศูนย์
อืม
ครับ
จะตัดเดี๋ยวมันสิหมด
อันนี้ชุดบนมันมาครับ
อืม ชุดบน <laughs> เดี๋ยวมันสิหมด
เอฟ ซี จะบ่งงบ่ปัวเด่นเจ็ดกับแปดมันจะบ่แม่นเด่นแปดกับเก้าบ่ปัวคือมีคือจับหลักแปดกับเก้าคือบ่จับหลักเจ็ด
บ่ อ่านักเรียนเจ็ดกับแปด
อืม
บ่มีเก้า
บ่มีเก้าและเจ็ดนะครับเจ็ดบ่มีบ่
ตาม บ่มี
เจ็ดบ่มี
อืม
ก็เหลือแปด
อืมเพราะมันสูตรมาจังสี่
เอาท่านผู้ชมสูตรปูมาอย่างสี่
สูตรมาจังสี่สูตรแบบนี้
ครับ
อืม สูตรมาจังสี่ก็ได้จะจังสี่
ครับ
สูตรมาแบบนี้
อ่า เจ็ดกับแปดแต่ว่าปูพันจับหลักเก่านะครับท่านผู้ชม
อืม สูตรมันคำนวณได้จังสี่ได้สูตร
<laughs> ครับ อืม บ่มีเจ็ด
อืม
ก็เหลือเด่นแปด
อืม
เอาท่านผู้ชม
อันนี้เป็นชุดบนหรือล่างค่ะปู
บน
เป็นบนนะคะ
อืม นี่เดี๋ยวชุดล่างข่อย
ชุดบนก็เหลือเด่นสองคู่ครับ
อืม
แปดหนึ่งกับแปดสอง เด่นล่างหนึ่งกับสอง
อืม
ครับ
อีกมาแล้วมาเต็ม <laughs> เบิ่งเด้อเลขล่าง ตัวเก่ายังอยู่เด้อเลขล่าง
ครับ จากคู่ละปูชุดล่าง
แปด อืม
สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่
อืม
หลัก เอา หลักหนึ่งที่มีตัวเดียวหนึ่งปูสี่หนึ่ง
หลักหนึ่งมีตัวเดียว
เอาว่าจะว่าเป็นหลักสี่บ่ปู <laughs> สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่
อืม
หลักหนึ่งมีแค่หนึ่งสองกับหนึ่งสี่
อืม
เอา นะครับท่านผู้ชม ก็เลยงงว่า
<laughs>
เด่นหนึ่งกับสี่หรือเด่นหนึ่งเออเด่นไอเด่นสองกับสี่หรือเด่นหนึ่งกับสอง
อืม เลขบ่บาตัดออก
ครับ
ก็จะเหลือเด่นอยู่ หนึ่งสองสาม ตัดออก
ครับ
วงไปแล้วเหลือเด่นตัวเดียวเนี่ย
ครับ สี่หนึ่ง
อืม
ครับเด่นล่างตัวไหนเด่นกว่ากันปู
เด่นตัวนี้แล้วเนี่ย
ครับ
มันเด่นตัวเดียวนี่เดีย ตัวนั้นเป็นตัวร่อง
ครับเด่นหนึ่ง
อืม
อ่าแต่ว่าหนึ่งมีจับแค่สองหนึ่งกับสี่หนึ่งเท่านั้น
ตัวนั้นเป็น อืม
เอา เอาท่านผู้ชมเก่าตามปูนะครับเนาะ
เอาตามว่าตามสูตร
ว่าตามสูตร
<laughs> ว่าตามสูตร
หนึ่งกับตัดสองหนึ่ง
อืม
สองหนึ่งออกไปแล้วตัดสองสอง
อืม
นะครับสี่ตัดสี่สามสี่สี่
ตัดออก
สองสามก็ตัดปะคะ
อืม
สองสองสองสามเอานะครับ
อืม ตัดให้เหลือแค่
เหลือวงสี่หนึ่ง
กับสี่สองขนาด
ครับ
สี่สองวัน
สี่สองสองสี่เอาเหลือสองคู่
อืม
เอาท่านผู้ชม
ตัดเหลือแค่นี้ละ
เหลือแค่สองคู่นะครับ
เอาแขนแขนโหลดฉลองปีใหม่
อ่า
ค่ะสาธุค่ะปู
ปู เขียนให้ลงให้ตามสูตรเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
<laughs> ว่า ว่าตามสูตร
ว่าตามสูตรปูว่า อ่ะเอา นะครับ เบาเท่า
ว่าตามสูตร
เขียนให้
อืม
ตัวใหญ่ๆ
อืม
นะครับ ปู เอฟ ซี พ่อใหญ่ไม่ใหญ่
อืม
นะครับชุดบนนี่ครับ ชุดบนเด่นเจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดบ่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าปูจับตามสูตรเป็นหลักเก้านะครับ อ่าให้เน้นแปดนะครับเด่นที่แปดนะครับเจ็ดไม่มี นะครับ แต่ว่าตามสูตรคือเจ็ดกับแปดเด่นแปด แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง อ่า เก้า เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองนะครับบ่าวเถาเลยว่าเอาปูบ่มันแปดกับเก้าบ่เด่นเพราะว่าเจ็ดบ่มีท่านผู้ชมแต่ว่าปูก็ตัดหลักเก้าออกเหลือหลักแปดนะครับ วงกลมให้แปดหนึ่งกับแปดสองตัวร่องคือแปดศูนย์ท่านผู้ชมนับชุดบน นะครับวงกลมให้สองคู่เด่นล่างหนึ่งกับสอง นะครับสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่ นะครับ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่บ่าวเถาก็เลยว่าเอาปู บ่แม่นสองกับสี่บ่ตัวเด่นแต่ว่าปูว่าบอตามนี้ เด่นตามสูตรหนึ่งกับสอง นะครับวงให้ตัวเดียวนับสี่หนึ่งนับตัวรองสี่สองสองสี่ นะครับที่เหลือปูตัด นะครับตัดตัวไหนออกตัวนั้นเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้ชุดที่ปูเขียนให้ นะครับ เอา นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง อ่า นะครับ งวดที่ผ่านมาสองหนึ่งกับมาตัวตัด
ตัวตัด
นะครับงวดที่ผ่านมาสองหนึ่งนี่ครับ งวดที่ผ่านมามาตัวตัดท่านผู้ชม นะครับแต่ว่าให้บน
อืม
ให้บนมาล่าง ให้บนมาล่างก็ถือว่าบ่เข่า
อืม
นะครับ ชุดเด่นล่างสี่กับสาม สามกับมาอยู่ตามมาบน
มาบนซับกัน
อ่าสลับกันนะครับบ่เข่าได้ครับงวดที่ผ่านมา
อืม
เอานี่ นะครับ ปูว่าผู้ใดมักชุดล่างกับสี่หนึ่ง สี่สองสองสี่
อืม
นะครับ อืม แคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับ ให้ได้โชคให้ได้มาเด้อนะครับผม ให้ได้เฮตามสูตรมาปู
ตามสูตร
อ่า
ว่าตามสูตร
ว่าตามสูตร
อืม ว่าตามสูตร
<laughs> แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็งงอยู่
<laughs>
ปูให้เด่นเจ็ดกับแปดแต่ว่าปูไปจับหลักหลักแปดกับหลักเก้าท่านผู้ชมหลัก เอ่อหลักกะหลักเจ็ดปูไปจับเพราะว่าบ่มี เด่นล่างหนึ่งกับสองแต่ว่าปูก็ไปจับ หลักสองกับหลักสี่ไหมครับ <laughs> นี่ อ่าท่านผู้ชม นะครับตัดให้แล้วเหลือวงให้บนแปดหนึ่งแปดสองตัวรองแปดศูนย์ ล่างสี่หนึ่งนะครับเหลือตัดให้แล้วเหลือสี่หนึ่งนะครับ สี่สองสองสี่ตัวกันนะครับ เอาเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งท่านผู้ชม หาผู้ใดมักผู้ใดชอบนะครับก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักเข้ากับเบิงไว้ซื่อๆนะครับมีเข้ามีหลุดได้ท่านผู้ชมเด้อเป็นแค่แนวทาง นะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับผม พอกันคลิปหน้าครับ สาธุบุญนะครับผม ให้โชคให้มานนะครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
สา